สวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่นะครับ ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะเป็นเพจปืนแบรนด์กันนะครับผมนะกับรอบวันที่ ยี่สิบสามพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ครบรอบ หนึ่ง ปีแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่ามาเริ่มมาเริ่มกันเลยนะฮะกับทั้งหมด สี่ ท่านนะครับ สาม กระบอก หนึ่งอะไรนะฮะ หนึ่งอะไรนะไม่ใช่อะไร <laughs> หนึ่งอะไรนะครับผมนะ อ่ะเข้ามาเลยนะฮะก็จะมี ซิคซาวเออร์ พี สามสองศูนย์ นะครับของคุณ กันละอะไรเนี่ย กัญญกรนะครับผมนะสอง magazine ไม่มีไม่มีน้ำมันนะครับ แต่ว่าแถมกระสุนไปให้นะครับห้านัด แล้วก็กระสุน ลูกค้าสั่งเพิ่มนะครับหนึ่งกล่องนะฮะ ซิคซาวเออร์ พี สามสองศูนย์ นะครับ ความสวยนะฮะ สวยมากนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ซิคซาวเออร์ เดี๋ยวเข้ามาว่ากันนะครับ เรื่อง magazine นะฮะที่เขาแถมมาให้ แล้วก็เป็นบาเรด้านะครับผม เอส ห้าหก ดำล้วนนะครับผมสีดำล้วนนะฮะ ของคุณรุ่งอรุณนะฮะพร้อมลูก ห้าสิบห้า นัดบอกแล้วให้ใช้กับปลอกกระสุนที่เป็นสีทองเท่านั้นนะครับ หรือแรงบาร์สูงๆ ปลอกเงินใช้ไม่ได้นะครับ กระสุนสไลด์ไม่ค้างอ่ะต่อไปเป็นโครหนึ่งร้อยปีนะครับ สีควันบุหรี่อะไหล่แต่งเงิน แล้วก็ประกับกระดุมทอง ลูกกระสุน ห้า นัดของคุณสมรสสิริ อินชัยนะฮะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยอะไหล่ของคูเซนี่แหละครับ ตัวสี่นิ้วนะฮะอะไหล่ของเขานั่นเองเดี๋ยวมาว่ากันว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ของคุณ ทวัชชัยซันมินนะฮะ มาเริ่มจาก ตัว P ซิค Hour พี สามสองศูนย์ ก็เลยนะฮะ ตัวนี้นะครับออกแบบมาค่อนข้างที่จะสวยขาด safe อย่างเดียวนะครับ นอกนั้นก็จะเหมือนจริงแล้วนะฮะ ก็เกือบเกือบจะเหมือนนะครับ มี safe แล้วก็ขาด อ่า marking logo น่าจะอยู่ตรงนี้นะ นะครับผมเลขโค้ดนะครับ แต่ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีตัวหมุดนะครับผมนะล็อกลำกล้องนั่นเองนะฮะ จริงๆมันต้องมีหมุดล็อกลำกล้องนะครับ ซิคซาวเออร์ ของแท้นะฮะแต่ว่าใกล้เคียงที่สุดใกล้เคียงที่สุดแล้วก็ได้ลิขสิทธิ์ ซิคซาวเออร์ มาด้วยนะครับ ตรงนี้ตอกล่องลึกนะ ซิคซาวเออร์ พี สามสองศูนย์ นะครับอ่ะอย่างที่บอกนะครับเขาจะได้มาสอง magazine น้ำมันไม่ได้นะครับ แล้วก็จะได้มาเป็นแส้นะครับแส้อยู่เหมือนเดิมนะครับ แส้อยู่เหมือนเดิมอ่ะ magazine เนี่ยที่ให้มาสองตัวเนี่ยอยากจะบอกเลยว่าตัวข้างในเนี่ยจะเป็นของแท้นะครับผมตัวข้างนอกเนี่ยจะเป็นของเก๊นะครับผมมันไม่ตรงรุ่นนะครับ จะต้องกด magazine ลงไปนะฮะมันถึงจะอยู่นะครับนะ นี่นะครับ จะต้องกดตัวนี้ลงไปนะครับ เวลาล็อกนะครับ นะฮะ เห็นไหม นี่นะครับ ต้องกดตัวนี้ลงไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวแท้ของเขาเลยเนี่ย อย่างที่ผมรีวิวไปหลาย ๆ คลิป อี พี นะฮะ ตัวแท้ของเขาเลยนะครับ ไม่ต้องกดใด ๆนะครับ อยู่เลยนะครับ อันนี้คือตัวแท้ของปืน นะครับผม ตัวแท้ของปืนเนี่ยอยู่เลยนะครับ เพราะว่าปืนเนี่ยเขาทำออกมาเนี่ย มันเป็น อ่า one by one นั่นเองนะครับ แม็ก by แม็ก นะครับ ส่วนแม็กสำรองเนี่ยที่เขาผลิตออกมาเนี่ยจะเป็นแม็กออกมาที่มัน อ่าวัดจากแม็ก ต่างๆนะครับ มันเลยไม่ค่อยเท่ากันนะครับ มันจะไม่ใช่ของตัวปืนเราจะต้องกดนะครับผมอ่ากดก็อยู่แล้วนะฮะต้องกดนะแม็กสำรองจะต้องกด แต่ถ้ามันแม็กจริงเนี่ยจะต้องทีเดียวอยู่เลยไม่ต้องกดใดๆนะครับ อยู่เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาว่ากันเรื่องระบบด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่แม็กแท้ของเขาไปเลยนะฮะ แม็กแท้ของ ซิคซาวเออร์ พี สามสองศูนย์ นะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างถอดแมกกาซีนก็ยังค้างอยู่นะครับ ใส่แมกกาซีนก็ ดันคันสไลด์ได้นะครับ สวยนะครับ มี marking ศูนย์เล็งนะครับ ทั้งศูนย์หลังศูนย์หน้านะครับผมเห็นไหมเห็นชัดไหมครับว่าศูนย์หลังสีขาวศูนย์หน้าสีแดงนะฮะ มี marking สวยงามชัดเจนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูเรื่อง ระบบ Double Action ของเขานะครับ นี่นะครับเขามีระบบ Double Action นะครับ และเมื่อมันไม่ได้ขึ้นลำนะครับ ตรงนี้จะไม่ขึ้นสีแดง แต่เมื่อเราขึ้นลำนะครับผม จุดแดงจะขึ้นทันทีนะฮะ เห็นอะไรไหม นี่คือจุดแดงที่เขาเตือนเราว่าปืนไม่ปลอดภัยนะฮะ ปืนไม่ปลอดภัยนะฮะ มีจุดเตือนนะฮะ เห็นไหม แต่พอเราลั่นไกไป เห็นไหม สีแดงก็จะหายไปนะครับ สีแดงก็จะหายไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการคัดปลอกกันเลยนะฮะ ผมจะคัดกับปลอกเงินที่ให้ลูกค้าไปนะครับ จะได้ดูว่าปืนนี้เลือกกระสุนปลอกเงินไหมนะฮะ เรามาดูกันนะฮะ นี่นะฮะ ใส่แมกกาซีนแม็กแท้นะครับของ Sig Sauer สามนัดนะครับผมหนึ่ง สองนะครับผมสามนะครับ คัดปลอกมาได้ดีมากนะครับ นี่ขนาดยังไม่ได้ยิงนะเนี่ย เสียงเมื่อกี้นี่กระจงกระจกร้าวหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหแตกเลยนะครับเนี่ย ดูดิครับ มีรอยร้าวนะครับ กระแทกแรงมากนะครับผม นี่นะครับ เมื่อเราขึ้นลำจุดแดงจะขึ้นลั่นไกทิ้งไม่มีจุดแดงแล้วนะครับ โอเค double action ตัวนี้เป็นระบบ double action นะครับผมนะ โอเคนะปืนพร้อมลูกระบบปกตินะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ Sig Sauer นะครับอ่ะ แม็กแท้อยู่ตัวใน แม็กสำรองอยู่ตัวนอกนะครับผมอ่ะ ต่อไปนะฮะ ก็จะเป็นบาเรด้าสีดำล้วนนะครับ ของคุณรุ่งอรุณนะครับ อ่าพร้อมปลอกกระสุนทอง มันไม่ใช่ปลอกนะมันเป็นกระสุนเลยแหละยังไม่ได้ยิง กระสุนทองแล้วก็ แถมไปห้านัดนะครับ เรามาดูเรื่องระบบกันเลยนะฮะบาเรด้าตัวนี้นะครับ สวยงามนะ ความสวยงามของ เอส ห้าหก นะครับผมบอกเลยว่า เอส ห้าหก คอเก้ามมด้วย เป็นทรง ซี แซด เจ็ดห้า นะครับ เป็นทรง ซี แซด เจ็ดห้า มาดูนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างแบบนี้เลยนะฮะ สไลด์ค้างนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะฮะ ดูถอดแมกกาซีนออกมาสไลด์ก็ยังค้างอยู่นะครับ เสียงสไลด์เพราะเลยนะครับ เพราะมากๆนะครับ มีระบบ safe คู่นะครับผมนะ safe คู่เหมือนกันนะครับ เป็นระบบ safe คู่นะฮะ เป็นระบบ safe คู่นะ นะฮะ เรื่องสีของตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ มันไม่ค่อยเนี้ยบอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากราคาหลายๆร้านเขาก็พูดกันนะครับ มาดูเรื่องระบบ safe นะครับ ลั่นไกไม่ได้นะครับ ขึ้น safe นะครับ เห็นไหม เนี่ยสีก็เก็บไม่ละเอียดนะครับผมนะ อันนี้จากโรงงานนะ <laughs> นี่นะฮะ มันต้องธรรมดานะครับ หลายๆร้านก็พูดกันนะครับ เรื่องสี แต่ว่าเรื่องราคาเขาค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับ อย่าไปซีเรียสมันนะครับ แต่เรื่องระบบเนี่ยโอเคนะครับ นี่ลั่นไกไม่ได้นะครับ ปรับลงมานะครับ ลั่นไกได้ double action ได้นะครับผม double single ได้นะฮะ นี่นะครับ มีสามระบบเลยนะฮะ ถือว่าดี ถือว่าดี ในเรื่องราคาก็ตามที่บอกนะครับ สีอย่าไปซีเรียสมัน ไปทำเองใหม่ดีกว่านะครับ นะ แต่เรื่องระบบถือว่าโอเคเลยนะฮะ ต้องใช้กับลูกทองเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ใส่ magazine ก็ยัง ดันความขวานสไลด์แต่ต้องดึงช่วยนิดนึงนะครับผมนะ ดึงช่วยนิดนึงนะ ถือว่าสวยเลยนะเนี่ยตัวนี้ อ่ะ double action ได้นะครับ อ่ะ จุกข้างหน้าลำกล้องก็จะมีจุกสีดำห้ามถอดนะครับ ถ้าถอดก็ไม่ค้างสไลด์ และลูกปืนจะต้องใช้สีทองเท่านั้นนะครับ แรงบาร์สูงๆ ถ้าใช้สีอื่นนะครับ รับรองนะฮะ เรียบร้อยนะครับผม ไม่ค้างสไลด์นะฮะ ยิงไม่ค้างสไลด์ เดี๋ยวเรามาลองดูคัดปลอกกับ กระสุนทองกันนะครับ ที่ให้ไปก็สีทอง เรามาลองดูกันนะครับผม แม็กค่อนข้างที่จะนิ่มนะ เออ เฮ้ย ตัวนี้แม็กนิ่มนะครับผม ว้าว เอาอีกแล้วนะ แม็กค่อนข้างที่จะนิ่มนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องการคัดปลอกกัน บาเลด้านะครับ ดำล้วนนะครับ เอส ห้าหก ทรง ซี แซด เจ็ดห้า หนึ่งนะครับผม สองนะครับผม สามนะครับ เฮ้ย เสียงเพราะอ่ะ เสียงเพราะนะ เออ เสียงเพราะ เฮ้ย ผมชอบเสียงว่ะ เฮ้ย ดูดิ เออ เฮ้ย เสียงเพราะมากนะครับผมมีระ
จะก้องก้อง
double action นะครับ ออก ออกแล้วกล้องนะ <laughs> นี่นะครับ ผมขึ้น safe นะครับ ลองมาลองดูนะครับ ลั่นไกไม่ได้นะครับผม ขึ้น safe ไปแล้วลั่นไกไม่ได้นะ อ่า ปรับ safe ลงมา ลั่นไกได้ double action ได้นะครับผม double single ได้ เฮ้ย จริงซิงเกิลนุ่มด้วยว่ะ มือเดียวได้เลยอ่ะ โอเค นะฮะ เออเออนุ่มนุ่มสวยนะครับ magazine เองก็ลิ้นดำนะ <laughs> ลิ้นดำด้วย แทนที่จะทำลิ้นแดงนะ บางรุ่นก็ลิ้นแดง บางตัวก็ลิ้นดำ เออเว้ย เอส ห้าหก อ่ะ เรื่องสีก็ไม่เนียบนะครับ พูดตรงๆ หลายๆร้านเขาก็พูดกันนะครับ แต่ว่า ความคุ้มค่าอยู่ที่ระบบและตัวปืนนะครับ ยิงได้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ทรงนี้ด้วยนะฮะ จริงๆไม่ได้นะ ทรงนี้ <laughs> จะได้แต่ตัวเล็กๆใช่ไหมแอดมิน
ใช่ค่ะ
<laughs> จะมีแต่ตัวเล็กๆนะ <laughs> บาร์ด้านี่ทรงใหญ่นะ ทรงพอกับตัวนี้เลยนะ อ่ะ เนี่ยสี่นิ้ว <laughs> เนี่ยหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเลยนะ ทรงใหญ่นะ โอเคนะ ต่อไปก็เป็นหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งโครนะครับ สีควันบุหรี่นะฮะ อะไหล่แต่งนะครับ อะไหล่ชุบเงิน หรือชุบโครเมียมนั่นเองนะครับ ประกับกระดุมทองนะครับ ประกับไม้แท้นะ เป็นกระดุมทอง อ่า แบรนด์คูเซเขารับประกันเรื่องประกับอยู่แล้วนะครับ ว่า ประกับของเขาเป็นไม้ที่ดีนะฮะ แล้วก็กระสุนปลอกเงินห้านัดที่แถมไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองเช็คระบบกันนะครับ เพราะว่ามีปัญหาเรื่อง คูเซเรียกลูกนะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นตัวห้านิ้วนะฮะ ตัวสี่นิ้วจะไม่ค่อยมีปัญหานะฮะ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับผม ถอด magazine ดูฟังเสียงสไลด์นะฮะ เออ มันทุ้มๆนะ มันก็ไม่ได้แบบว่าแหลมๆเหมือนกับ C C เจ็ดห้า หรือ Beretta เอส ห้าหก เท่าไหร่ นะฮะเดี๋ยวลองใส่ magazine ดูแล้วลอง เอา สไลด์ลงดูนะฮะ ก็ทุ้มอยู่เนาะ <laughs> ไม่ค่อยเพาะเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ทุ้มในระบบของมันนะฮะอ่ะมาดูเรื่องระบบ safe นะครับไม่กดหลังอ่อนลั่นไกไม่ได้นะครับไม่กดหลังอ่อนลั่นไกไม่ได้นะฮะแล้วเราปรับ safe คู่ขึ้นมาเป็นระบบ safe คู่นะเนี่ยผมปรับอีกฝั่งนึงนะเห็นไหมปรับขึ้น safe คู่กดหลังอ่อน ลั่นไกไม่ได้นะครับนกยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะไม่ขยับเลยปรับลงมานะครับลองกดคู่เรียบร้อยนะครับลั่นไกได้นะฮะเดี๋ยวมาลองดูเรื่องการคัดปลอกกับปลอกเงินดูนะครับ สามนัดนะครับผมสามนัดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดู สามนัดหนึ่งสอง สามนะฮะกระปอกเงินนะของคุณสมรสนะฮะอ่ะ เช็คนะครับเช็คการคัดปอกปอกเงินนะครับหนึ่ง <laughs> มีปัญหาสองนะครับผมสามลูกสุดท้ายเนี่ยเทออกมาได้เลยนะฮะ โอเคสี่นิ้วเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับกับการคัดปอกหรือว่าปอกเงินปอกทองอะไรไม่กดหลังอ่อนนะครับร่างกายไม่ได้นะครับขึ้น safe คู่กดหลังอ่อนร่างกายไม่ได้นะครับนกขึ้นมาอยู่เห็นไหมปรับ safe คู่ลงมากดหลังอ่อนเรียบร้อยนะฮะก็ปืนปกติต่อไปอย่างที่บอกนะครับอะไหล่ของคุณธวัชชัยนะฮะ ตัวนี้นั่นเองนะครับคุณคุ้นกันบ้างไหม อะไหล่ที่คูเซไม่มี นะครับแต่ร้านเรามี นะหายากมากนะครับก็คือตรงนี้นะครับ อ่าจุกอุดไกด์หลอดนะครับผมหรือจุดล็อกบูทนั่นเองนะครับเห็นไหม นี่นะครับตัวเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นของตัวสี่นิ้วนะถ้าตัวห้านิ้วจะเป็นตัวยาว อ่ะอันนี้ อันนี้คือตัวสี่นิ้ว จะเป็นตัวเล็กนะครับตัวสั้นแล้วรูจะโบนะครับ อ่านี่รูจะโบนะก็อย่าทำหายกันบ่อยนะครับเพราะว่าเบิกโรงงานได้น้อยนะฮะ โอเคนะฮะก็จบไปแล้วนะครับทั้งหมดสี่ท่านนะครับผมนะก็ขอบคุณมากเลยนะครับลูกค้าที่เชื่อมั่นและอุดหนุนนะครับแล้วก็สั่งมานะครับนี่โอนหมดเลยนะไม่มีของเราไม่เคยมีนัดรับหรือเก็บปลายทางนะโอนทั้งหมดนะครับผมโอนทั้งหมดนะฮะที่เห็นนี่คือโอนทุกคนนะฮะก็ไม่มีใครไม่มีการโกงแน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อนะครับ add ไอ ดี ไลน์มาเพื่อสั่งสินค้านะครับผมนะผมจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ไว้ให้โอนแล้วจะส่งนะผมก็บอกแล้วนะลูกค้าผมทุกคนเนี่ยที่เขาสั่งมาเนี่ยโอนทุกคนนะครับดูนะครับได้ของทุกคนนะครับไม่มีใครไม่ได้นะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิป YouTube ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับเดี๋ยววันนี้แพ็คให้นะครับรอบวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์เอ้ย พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับแก้ไขขอโทษขอโทษยี่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย หกสิบสามนะฮะเดี๋ยวทำการแพ็คและจัดส่งให้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอเค รอบส่งของวันที่ ยี่สิบสามพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็แพ็คเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณกระยากรผสมศรีนะฮะ ไม่ยากเลยนะครับ พี สามสองศูนย์ สองแมกกาซีน และก็ลูก ห้าสิบห้า นัดนะครับ ต่อไปก็คุณรุ่งอรุณนะครับ สุวรรณสนนะฮะ เป็น เอส ห้าหก หรือ บาเรด้า ห้าหก สีดำล้วนนะครับ พร้อมลูก ห้าสิบห้า นัดเหมือนกันนะฮะ แล้วก็เป็นคุณสมรสสิริอินชัยนะฮะ เป็นโครหนึ่งร้อยปีนะครับ สีควันบุหรี่ประกับไม้กระดุมทองนะครับ พร้อมลูกห้านัด ส่วนนี้ก็เป็นของคุณทวัชชัยซันมินนะฮะ ก็เป็นอะไร ตัวล็อกบูทหน้าลำกล้องของ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ครูเซนะครับ ตัวสี่นิ้วนะ ก็ทั้งหมดนะครับ ทั้งสี่ท่านเดี๋ยวทำการจัดส่งให้วันนี้นะครับ ยี่สิบสามพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันให้ด้วยนะครับ ข้อความเด้งเยอะมากนะครับ ลูกค้าเยอะมากนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ โอนมาแล้วจัดส่งแน่นอนนะครับนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ